สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของสาวไทยของเรากับลีกต่างประเทศสโมสรของตัวเองในลีกต่างประเทศกันครับ ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูการเปิดตัวของน้องไก่วิมลรัตน์ที่ทุกคนก็รอคอยการเปิดตัวจากทางสโมสรอยู่ ก่อนหน้านี้น้องก็ได้บินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่ทราบว่าน้องจะลงเล่นให้กับสโมสรไหนในลีกญี่ปุ่นครับ ซึ่งล่าสุดทางสโมสรของลีกญี่ปุ่นได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็คือสโมสรกันมากรีนวิงนั่นเองครับ ที่มีการทำภาพของน้องไก่ เปิดตัวน้องไก่พร้อมกับบอกว่า แจ้งให้ทราบเราได้มีการเพิ่มผู้เล่นไก่วิมลรัตน์ หมายเลข 19 ซึ่งน้องไก่ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่า สวัสดีค่ะ ฉันคือวิมลรัตน์ธนพันธ์ เรียกฉันว่าไก่ มีความสุขมากที่ได้เล่นให้กับกันมากรีนวิงแด่แฟนๆของฉันในทุกคน ฉันซาบซึ้งสำหรับการ support แรงเชียร์แรงใจจากทุกๆคนนี่แหละครับ น้องไก่ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสโมสรไว้แบบนี้ แล้วทางสโมสรก็ได้มีการบอกว่าขอบคุณไก่วิมลรัตน์ล่วงหน้าสำหรับการเข้ามาเป็นครอบครัวกัน นี่แหละครับ ก็มีการเปิดตัวอีกหนึ่งคนอย่างที่เราได้รอคอยกันเลยสำหรับบอลเร็วคนเก่งอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นดาวรุ่งของทีมชาติไทยของเราที่น่าจับตามองมากๆ น้องจะร่วมเล่นให้กับสโมสรญี่ปุ่นเป็นฤดูกาลที่ 2 เชื่อว่าน้องก็คงจะได้อะไรเทคนิคใหม่ๆ เยอะแยะมากมายอย่างแน่นอนครับ ที่จะเอามาปรับใช้ในทีมชาติ
สู้ๆนะครับน้องไก่รอเชียร์เลยครับ